กลุ่มนี้สุดท้ายท้ายสุด กอนี้ใบเริ่มยาวหน่อยแล้วนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย สวย นี่ละอ่อนจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดนมาร์กบรรยากาศก็เริ่มจะอุ่นขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าป้าอ้นก็ยังมาตามล่าหาต้นอ่อนกระเทียมป่าค่ะ ไปค่ะทุกคนไปตามล่าหาต้นอ่อนกระเทียมป่าด้วยกัน อย่ารอช้าเลยจ้า เก็บกลุ่มนี้ก่อนเลยค่ะ อันนี้ป้าอ้นก็มาเก็บข้างถนนอีกแล้วนะคะ เสียงรถจะจะวิ่งไปมาเอ้ยผ่านไปมาเป็นบางครั้งนะคะ แล้วแต่ <laughs> เขาจะปล่อยไฟแดงมาค่ะ นี่ค่ะ ต้องรีบเก็บค่ะก่อนที่ใบมันจะสูงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่เนี่ย ป้าอ้นโดนกล้อง มันอยู่ลึก อ่ะ ตัดแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ป้าอ้นก็น่าจะเก็บเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ต้นอ่อนกระเทียมค่ะ รอบนี้คงจะ พออิ่มแล้วค่ะ คงหายอยากไปไปนานเลยค่ะ เก็บบ่อยละ ป๊าดหูดูค่ะ ฝั่งนู้นเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ป้าอ้นเพิ่งรู้นะคะ พี่สาวแกกระซิบบอกเหมือนกันค่ะ แกเคยบอกว่าเห็นมีคนมาเก็บนะคะ โอ้ยเนาะอยู่ใกล้บ้านเองแท้ป้าอ้น โอ้โห แต่ว่าป้าอ้นไม่ได้ข้ามมาเก็บฝั่งนู้นนะคะ เก็บฝั่งนี้ดีกว่าจ้ะ ดูธรรมชาติน้ำไหลก่อนเก็บต่อนะคะ ขุมทรัพย์อยู่หลังบ้านป้าอ้นเองป้าอ้นไปเดินหาแถวไหนเนาะ เดินไกลเป็นห้าโลสิบโลนะ นี่ค่ะ เก็บอันต้นยาวๆเนี่ยค่ะ ร่วง <laughs> คือ จากรอบที่แล้วที่ไปเก็บที่บ้านนอกที่ทำเพสโต้ให้ลูกสาวลุงนะคะ คือต้นมันอ่อนอวบป้าอ้นก็ตัดไปด้วยก็กลืนน้ำลายไปด้วย อยากขนมจีนเนาะอยากน้ำยาขนมจีน นี่ค่ะป้าอ้นก็เลยเนี่ยต้องมาตามล่าหาอีกรอบ เก็บฝั่งนี้ก็แอบสะออนอีกฝั่งนะคะ เพราะว่ามันเยอะอยากข้ามไปเก็บ เดี๋ยวไว้ว่าวันหลังเนาะ เพราะว่าวันนี้ป้าอ้นมีเวลาจำกัดค่ะ ต้องรีบไปทำงานต่อตอนบ่ายนะคะ แต่ว่าความหิวมันไม่เคยรอใครเนาะป้าอ้นก็รีบมา เอาไอ้นี่คือหัวหลุด เนี่ยน่าจะรอยคนอื่นตัดจากปีที่แล้วหรือเปล่าคะมันโผล่ขึ้นมา มันโผล่เอ้ยมันโผล่ <laughs> เขมรสำเนียงเขมรออกมันโผล่ขึ้นมาไอ จากหัวมันเนาะ ก็ตรงนี้ไม่ใช่ป้าอ้นคนแรกที่บุกเบิกนะคะมีมีคนมาเก็บก่อนค่ะ พี่แกก็เลยกระซิบบอกป้าอ้น ที่อื่นเขาโตคนได้กินใบตัดใบไปคั้นส้มกันแล้ว ฝั่งป้าอ้นก็ยังจะถือว่าโชคดีไหมอ่ะ <laughs> ก็โชคดีนะได้กินแต่ต้นอ่อนๆเนี่ยค่ะ อุ้ยนี่เอารุ่นมาขีดไฟไปด้วยป้าอ้น กินแต่กระเทียมทุกวันจนลุงโอ้ยได้แต่กลิ่นกระเทียมเธอ ต้นที่ที่มันอวบเนี่ยค่ะเพราะว่าดอกมันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวตัดกอนี้ กลัวมีดจะโดนหินโอ้ยไม่มีหินค่ะอุ้ยสวย เนี่ยมีคนรอยเอ่อรอยตัดหัวจริงๆนะคะมันโผล่มา ตัดเอาต้นยาวๆข้างบน ทั้งเสียงรถเสียงลม เสียดายมันกลบเสียงน้ำไหลอะค่ะ โอ้ยอันนี้สวย นี่จ้าอย่างอวบโอ้ยกล้องไปใส่ ตัดต่อไม่รอแล้วนะตัดระวังโขดหินด้วยนะป้าอ้น เพราะว่าป้าอ้นต้อง ไปทำงานต่อค่ะตัดแล้วก็ ล้างพรุ่งนี้ค่ะไม่ไม่ทันได้ล้างแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเวลามันจำกัด เนี่ยค่ะ โอ้ยอันนี้โอ้โหกอนี้สวยค่ะเดี๋ยวจะตัดบรรจงให้ดูนะคะ โอ้ยเนาะ อุปสรรคอีกแล้ว จับ จับค่ะจับ นี่ค่ะโอ้ยป้าอ้น หลับฝันดีแน่นอนค่ะวันนี้ พื้นที่มันเป็นทางเอ่อเอียงเนาะตั้งกล้องก็ไม่ค่อยจะตรงค่ะ ระวังอย่าให้ตกน้ำ หุยดูค่ะ เขี่ยใบไม้ออกมาตะกี้หุยรุ่นนี้ยังมีให้เก็บ โอ้โหเนาะ นี่ละอ่อนจ้า เดี๋ยวสามอันนี้ โอ้โหสวย โอ้ยอันนั้นด้วยเอาอีก นี่ค่ะ ผักชีล้อมก็ขึ้นแข็งนะคะเนี่ยเดี๋ยวรอผักชีล้อมโตกว่านี้ก่อนเดี๋ยว จะได้ตัดไปแกงอ่อม นี่ค่ะโอ้ยสวย ทุกคนดูกอนี้ค่ะ โอ้ย สวยป่ะจ๊ะ สวยไหมคะทุกคน หูยใบสวยมากหูแต่เหนียวค่ะเด็ดออกมาดมนะคะ ไม่ได้กลิ่นกระเทียมค่ะ ไม่ใช่ต้นกระเทียมแน่นอนค่ะเพราะว่าไม่มีกลิ่นกระเทียมน่าจะเป็นต้นดอกไม้นะคะดูความคล้ายและความเหมือนค่ะ สวยมีแค่กอเดียวนะคะ กอนี้ใบเริ่มยาวหน่อยแล้วนะคะสวยค่ะ ดูค่ะกระเทียมโผล่อย่างสวย ป่านี้ไม่รกเหมือนป่าที่บ้านนอกนะคะโหป้าอ้นอยากอยู่นั่งเก็บนานๆเลยค่ะแต่ว่า อบายเดอแคลงานเรียกค่ะงานเรียก อย่างที่บอกค่ะป้าอ้นตามล่าหาต้นอ่อนกระเทียมป่านะคะ ก็อันต้นที่ใบเริ่มสูงๆแล้วก็รอให้มันสูงไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเก็บตอนที่ สูงอีกทีค่ะ อันนี้เอาต้นอ่อนไปก่อน นี่ค่ะเก็บอีกสักหน่อยนึงแน่ ความจริงถ้าไม่มัวยืนงง ว่าจะเก็บตรงไหนดีเพราะป้าอ้นก็ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย อากาศมันเริ่มอุ่นเริ่มร้อนแล้วนะคะป้าอ้นคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะโตพรึบแล้วค่ะ ใบคงจะกางออกดอกก็เริ่มบาน เอาเจอ เจอกิ่งไม้ กลุ่มนี้สุดท้ายท้ายสุด อุ้ยสวยค่ะ โอ้อันนี้น้อยไป เดี๋ยวเอาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกหน่อย กำลังอ่อนๆอยู่ เอากิ่งไม้ออกก่อนนะป้าอ้น วันนี้ลุงไม่เรียกนะคะ แต่ว่า ป้าอ้นต้องรีบทำงานอยู่ดีค่ะ โอ้ยจัดกระเทียมมีแต่รีบๆตลอดเลยนะป้าอ้น นี่ค่ะ ความจริงป้าอ้นไม่อยากหยุดเก็บเลยค่ะ เก็บเพลินค่ะ ยิ่งเก็บยิ่งมัน อยากจะอยู่ตรงนั้นแบบนานๆนะคะ แต่ว่าทำไงได้เนาะ ก็มาวันที่ต้องไปทำงานนะคะ ก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อย่าโลภมากเลยจ้ะ นี่ค่ะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ เก็บแป๊บเดียวค่ะ ได้เยอะอยู่ค่ะ ทันแถมล้างแล้วก็ทันเวลาไปทำงานพอดีค่ะ สวยค่ะ ล้างออกมาก็สวยเหมือนเดิมจ้ะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาช่วยป้าอ้นเก็บกระเทียมในวันนี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็เช่นเคยค่ะป้าอ้นฝากทุกคนคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้เป็นกำลังใจป้าอ้นด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ